สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tarot Abundance Apinya ค่ะ ขออนุญาตคารุครูบาอาจารย์เพื่อนๆทุกท่านด้วยนะคะ เบื้องบนมีสิ่งใดจะบอกคะ โอ้โอ กลับด้านไหมอ่ะ <laughs> ขออภัยค่ะ ขออนุญาตคารุครูบาอาจารย์เพื่อนๆด้วยนะคะ เบื้องบนมีสิ่งใดจะบอก โอ้ Manifest ค่ะ Autumn Manifest Magic นะคะใช้พลังงานของ Oracle Fairies นะคะ Solitude Wisdom โอ้โห Fairy Spotting ค่ะ เอาละค่ะ เราอีกสำรับนะคะ Angel Answer ค่ะ Angel Answer เป็น2ใบอยู่ข้างบนแล้วกันนะ ว้าว โอกาสนี้อย่าหยุดนะ อย่าหยุด เดินต่อไปค่ะ เดินต่อไปนะคะ ก็ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์เพื่อนๆด้วยนะคะ พลังงานของท่านใดตั้งสติสูดลมหายใจนะคะ แล้วก็ ส่งพลังงานถึงกัน ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์เพื่อนๆด้วย พลังงานเป็น random นะคะ เป็น timeless นะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้าง ตรงทั้งหมด หรือไม่ใช่ทั้งหมด แต่เพื่อนๆสามารถใช้ประโยชน์ได้แน่นอนนะคะ ด้วยความเคารพในพลังจิตของเพื่อนๆ พลังของครูครูบาอาจารย์ และเจตนาอันบริสุทธิ์นี้ขอถ่ายทอดสาร ให้ พลังงานแห่งนี้ส่งถึงเพื่อนๆ ให้เยียวยาเพื่อนๆ ให้เติมพลังใจเพื่อนๆนะคะ ก็เป็นพลังงานเกี่ยวกับแสงภายในค่ะ ที่ตื่นรู้แล้วนะ ท่านหมายว่าโลกทั้งใบอ่ะจะเปิดทางแล้วนะ คือบทสนทนาระหว่างปัญญา จิตวิญญาณและโชคชะตา คือท่านบอกว่ามันเปรียบเสมือนเพื่อนๆนะคะ ยืนอยู่ท่ามกลางรอยต่อระหว่างฟ้าและดินค่ะนะคะ คือเมื่อตอนนี้เมื่อจิตสงบ เมื่อจิตสงบนะมั่นคงแล้วเพื่อนๆเชื่อในตัวเองจักรวาลอนันตจักรวาลจะเริ่มขยับเพื่อสนับสนุนเส้นทางชีวิตของเพื่อนๆเพราะฉะนั้นพลังหลักตอนนี้คือหยุดฟังแล้วก็กลับมาอยู่กับตนเองนะคะกลับมาอยู่กับตนเองความโดดเดี่ยวอาจจะไม่ใช่ความเหงานะแต่คือช่วงเวลาของการฟังเสียงจิตวิญญาณตัวเองเมื่อเราอยู่กับพลังงานของตัวเองอย่างถ่องแท้เนี่ยค่ะ ปัญญาที่เงียบงันจะค่อยๆเผยตัวเองออกมานะมันคือพลังของการรู้เท่าทันนะคะเพื่อนๆนะ อธิษฐานจิตได้เลย manifest ได้เลยมันมีพลังงานของมันอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นจะรู้เท่าทันอะไรควรปล่อยอะไรควรรออะไรควรลงมือไม่ฝืนไม่เร่งไม่รีบไม่หลงทางอย่างแน่นอนนะคะเนี่ย เรียกว่าพลังงานกำลังเข้าสู่ช่วงเปิดโอกาสจากความเข้าใจตัวเอง สิ่งที่เคยติดขัดสิ่งที่เคยไม่เดินหน้าไม่ใช่ว่าเพื่อนๆไม่เก่งนะมันคือรอจังหวะอยู่มันไม่สอดคล้องกับตัวตนที่แท้จริงตอนนี้เพื่อนๆยืนอยู่จุดที่ใช่กับหัวใจกับโอกาสใหม่แล้ว งานใหม่หรือบทบาทใหม่ๆเนี่ยค่ะจะปรากฏขึ้นอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ อย่าหยุดเดินค่ะเพราะเส้นทางนี้ไม่สิ้นสุดอย่างแน่นอนนะ ถ้าถามเรื่องความรักพลังงานนี้เติบโตจากปัญญาค่ะนะไม่ได้จะเกิดจากการไขว่คว้า เลือกได้อย่างมีสติค่ะนะมีคู่แล้วความสัมพันธ์ลึกซึ้งอยู่แล้วนะคะ ก็ความรักที่แท้ไม่ทำให้เพื่อนต้องลดคุณค่าของตัวเองหรอกค่ะนะ ถ้าเรื่องการเงินมันสะท้อนการสร้างอย่างมีสติอะค่ะนะ มันตั้งใจไว้อยู่ในขั้นที่ก่อรูปก่อร่าง ไม่ต้องท้อค่ะมันยังไม่เห็นผลทันตามันคือพลังจาก แรงดึงดูดพลังแห่งความเชื่อมั่น เมื่อเพื่อนๆเห็นคุณค่าในสิ่งที่ทำ อนันตจักรวาลตอบแทนแน่นอนนะนางฟ้าก็ดูอยู่นะคะมีความเมตตาเข้าไว้มุ่งมั่นทำงานเข้าไว้นะคะ เรียกว่าอย่าหยุดเดินค่ะนะอย่าแค่ดูแคลนจังหวะเล็กๆจังหวะเล็กๆของชีวิต ก็ทุกๆบทเรียนมีของขวัญซ่อนอยู่เสมอทุกๆดวงใจยังศรัทธาในแสงแห่งภายในก็จะไม่ถูกทอดทิ้งจากเส้นทางแห่งชีวิตเพื่อนๆอย่างแน่นอนค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะที่ทุกท่านได้กลับมาติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจผู้สมสารนะคะขอให้เพื่อนได้รับ พลังงานนี้พลังงานแห่งครุครูบาอาจารย์ให้บุญรักษาคุณพระคุ้มครองปกป้องคุ้มให้โชคลาภมามีบารมีพร้อมพังนะคะขอทุกท่านถึงซึ่งอริยทรัพย์ทั้งทางธรรมและทางโลกร้อยพันเท่าหมื่นแสนล้านทวีนะคะบ๊ายบายแล้วเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ